โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเศรษฐีเกาหลีเอ้ย เศรษฐีประเทศไทยนะครับผม ก็วันนี้มีอีเวนต์ใหม่ก็คือตัวที่ผมรอคอยมานานก็คือ ปึ๊บ อีเวนต์ของ บีฮยองรังนะครับผมซึ่งมีเอฟเฟกต์ก็คือใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของฉันฉันเลือกพื้นที่ ของฉันหรือพื้นที่ว่างโอกาส 65% สร้าง landmark ทันทีและเคลื่อนย้ายไป ในตอนนี้โอกาส 50% รับ recharge แล้วก็ skill ติดตัวนะครับหรือทักษะเฉพาะตัวละคร เมื่อฝ่ายตรงข้ามทาสีหรือโจมตี โอกาส 70% ป้องกัน เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางและป้ายสี 2 ครั้งนะครับ มี recharge ก็คือน่ากลัวมากใช้ได้เรื่อยๆเลย เรื่อยๆรอลิง โอเค เราดูกิจกรรมนะครับ ปึ๊บเอฟเฟกต์อ่านไปแล้ว buff นะครับ เมื่อได้รับการอัปเกรดตัวละครสูงสุดเป็นเลเวล30นะครับจะได้ buff 2 อาทิตย์ buff ก็คือ เมื่อก่อสร้าง3อาคาร 80% ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนอยู่ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ตัวเอง 42% จ่ายค่าผ่านทางเป็น2เท่าและย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน ฮะ อ๋อไม่ใช่จ่าย ก็เขาเขียนจ่ายค่าผ่านทาง <laughs> เมื่อกี้เราอ่านถูกแล้วนี่ ก็คือว่าเป็นแปลนกระโดดนั่นเองแปลนทรัมโบลีนอ่ะก็คือเมื่อตกเหมือนตัวเองก็ย้ายไปภายในแถวค่าผ่านทางคูณ2นะครับ ได้รับบีฮยองรัง เพชร รับเพชร200เมื่อวันที่1เดือน9 1กันยายนนั่นเองนะครับ แล้วก็อีเวนต์พิเศษก็คือ แพ็คพิเศษของบีฮยองรัง S บวกธนู master ธนูไม้ A บวก1 2 3 1 2 3ธนูไม้ที่หัก A 1 2 3 4เมื่อทำการซื้อแพ็คการ์ดพิเศษ5จะได้รับแพ็คการ์ด พิเศษ1ซ้ำได้นะครับอันนี้ก็คือซื้อจากในร้านซื้อด้วยเพชรนะครับ โอ้ย แล้วก็คำเตือนวัตถุดิบแลกเปลี่ยนไม่ได้วัตถุดิบคืนสะสมได้วัตถุดิบคืนนะครับ โอเคตรงนี้ไม่อ่านนะครับ ปึ๊บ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  อันนี้สามารถซื้อแพ็คบีฮยองรังได้ 4,000 ลูกอมดาวต่อ1 account นะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับ โอเค อันนี้พวกเซลลี่นะครับ อีเวนต์ประจำสัปดาห์มีอะไรเอ่ย ห้ามพลาดอันนี้มี login 7 วันนะครับตามนี้เลย login พิเศษนะครับ รับเป้าเมื่อเวล1ถึง90เป็น เป้าเปล่า A นะครับส่วนเวล91ถึง150เป็นเป้า master A บวกนะครับ แล้วก็เล่นแผนที่หัดเทพ ซีซั่น2รับเลย10เพชรสูงสุด ต่อ1ครั้งต่อ10ครั้งต่อวันนะครับ เป็นวันที่ 29 เดือน 8 เวลาบ่ายโมงถึง บ่าย 3นะครับ แล้วก็ 30 เดือน 8 เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 3นะครับ แค่ 2 วันเอง ก็เท่ากับว่าพรุ่งนี้ กับวันที่ 30 นะครับ จะมีเพชรฟรี 200 นะครับ ถ้าใครเล่น แล้วก็รายละเอียดนะครับ ระยะล็อกอินเล่นชนะเพชรที่เทพได้รับรางวัลอีกมากมาย อาทิเช่นเพชร แพ็กการ์ดตัวละคร สุดฮิต S บวก นักแม่นธนู แสงเกียรติยศนะครับ โอเค ซึ่งผมก็ โอ้จะออกทำไม ผมได้ทำการทำอีเวนต์ไปแล้วครับ อันนี้เติมไป 30 บาทด้วยไม่ได้อะไรเลย ส่วนได้ใช้เพชรฟรีก็ได้ตามนี้นะครับ มี A บวก 1 นะครับ A บวก 2 A บวก 3 แล้วก็ S นะครับ ขาดอีกนะครับ ผมก็เลยจะมาเติม นะครับ อีก 80 กว่าบาท 89 บาทนะครับ ไป มาเติมให้ทุกคนดูเลยว่ามันจะเกลือขนาดไหนครับ โอเค นี่ผมเติมแล้วนะ เนี่ย 30 บาทอะ โอเค เดี๋ยวขอเติมสักครู่ ตังหมดครับ ตังหมด ตังหมดแล้ว ตังหมดแล้ว ปึ๊บ โอเคนะครับ ตังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 90 บาทที่มี โอเค ผมจะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับ ผมขาดแค่ขอ A1 2 ใบแค่นั้น นะ ปึ๊บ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  A1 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 A บวก 1 มาทำไม ผมไม่ต้องการครับ ต้องการ A1 อย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บ สุดโค้ยไปเลย ปึ๊บ เมื่อกี้ A บวก 1 มาทำไมเนี่ย ไม่ได้ต้องการ A บวก 1 เลย ใครต้องการ A บวก 1 เอาไปเลยนะครับ ผมให้ เนี่ยมาทำไมเนี่ย เราไม่น่าแลก เราไม่น่ารีบแลกเลยนะ S อะไม่งั้น A บวก 1 น่าจะมาง่าย เฮ้ย A1 น่าจะมาง่ายนะครับ โอเคครับ ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับ ว่ามันเกลือขนาดไหน จะร้องไห้นะครับ ผมว่าต้องมานั่งเก็บเพชรเอาเอง นั่งเก็บเพชรใหม่ เปิดมูด เปิดไปแล้ว ผมต้องมานั่งหาเพชร เศร้าใจนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปแค่นี้นะครับผม เสียตังค์โดยใช่เหตุ ไปแล้วครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ